Energy diagram ปกติตรงนี้ค่ะ ชาร์ตตรงนี้เราเรียกว่า energy diagram อ่าจาก energy diagram ของเราอะค่ะ เราจะ change ไปเป็นอ่า react reaction ก่อนนะคะ ซึ่งเราเขียน reaction ตรงนี้step ที่ หนึ่งเนี่ย เราไม่น่างง เพราะว่าเราลากมาเลยว่า โอเค งั้น reactant ของเราคือ สอง เอ็น เอช สาม นะคะ กลายร่างเป็น product เนาะ อ่ะ เอ็น สอง บวกด้วย สาม อ่ะ อันนี้ หนึ่ง เอ็น สอง นะคะ บวกด้วย สาม เอช ทู ตัวนี้คือเขียนมาจาก energy diagram นะคะ พอเราเขียนมาจาก energy diagram เสร็จตรึ้งนะคะ เราทำไงต่อ อ่ะ อันที่ สอง คือ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเขียน structure ค่ะ อ่ะ เขียน structure ต่อ structure ตรงนี้ค่ะ เรามาจากได้มาจาก bonding คือ N ต่อกับ H ตัวนี้ สอง อัน เป็น line structure นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นดับเป็น triple bond นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็น single bond นี่คือการเขียน structure ขั้นที่ สอง นะคะ ขั้นที่ สอง พอเราเขียน structure เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่ สาม กัน ขั้นที่ สาม นะคะ อ่ะ จากสมการตรงนี้นะ อืม ทีเนี้ยพอเราจากสมการตรงนี้ค่ะ ขั้นที่ สาม ค่ะ structure เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้เราจะเริ่มมาใส่อ่า add energy แหละ อ่ะ มา calculation energy แหละ ทีเนี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าจากเลข อ่ะ จากตรงนี้นะคะ coefficients อ่ะ เรามาเขียน coefficients ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ไม่งง ทีนี้ put energy ค่ะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น add number อ่ะ ง่ายๆก่อน add number of mole ก่อน จะได้ง่ายหน่อย โอเคไหมคะ add number of mole ตรงนี้ก่อนค่ะ number of mole ตัวนี้เรามี สอง นะคะ อ่า ฝั่งนี้เราเป็น หนึ่ง และอันนี้เป็น สาม นะคะ เดี๋ยวเราเอามาบวกกัน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ energy ตรงนี้เนาะ ทันไหมคะ เอาถึงตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ทีนี้พอเรา add number of mole เสร็จปุ๊บนะคะ อันที่อันที่ สี่ ค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ เนาะ เราจะมาใส่ energy และอ่ะ add energy กันดีกว่า add energy ทีเนี้ยเรามานับ add energy กัน อ่ะ ตัวนี้นะคะ เอ็น เอช ตัวนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง และ สาม ทันไหมคะ คือมันมี สาม เส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัว add energy ของเราอะค่ะ มันก็เลยเป็น สาม ตรงนี้ ทันไหม อ่ะ สาม ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเขียน energy ของ เอ็น เอช เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตารางก็ได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็น N ตึงตึงตึงสามตัว แล้วมันมีแค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็น H กับคู่กับ H อีก หนึ่ง อัน อ่ะ ทีนี้เรามาใส่ number ค่ะ add energy เนี่ยไปเปิดตารางนะคะ ตารางชื่อ enthalpy อ่ะ ตารางชื่อ bond enthalpy ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปเปิด bond enthalpy กัน ซึ่ง bond enthalpy อะค่ะ จากจาก bond enthalpy เองนะคะ อ่ะ จาก bond enthalpy เองพี่ทิพย์เปิดมาให้แล้ว อ่ะ แต่เดี๋ยว อ่ะ ตัวนี้นะคะ average bond enthalpy ตัวนี้จะเป็นกิโลจูลต่อโมล เห็นไหมอ่ะ ทีนี้ n ต่อกับ n เราต้องระวังนะคะ มันมี สอง ตัวนะ เป็น สอง หรือเป็น สาม ซึ่งเป็น สาม ตัวนี้เราก็เลยเลือกมา เก้าสี่หนึ่ง นะคะ h ต่อกับ h คือ สี่สามหก นะคะ แล้วก็ n ต่อกับ h ค่ะ อ่ะ หรือ h ต่อกับ n ก็เหมือนกัน h ต่อกับ n อยู่ไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ h ต่อกับ n สามเก้าหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ data ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยว copy copy ก่อน copy ชึบอ่ะ เดี๋ยวเรามาวางกันตรงนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียน เขียนกันให้เข้าใจ อ่ะ ตัวนี้เราแปะไว้ก่อน ทีเนี้ยเราก็มาเขียนทีละตัวค่ะ สองคูณกับตัวนี้นะ อันนี้คือ สาม อ่ะ n ต่อกับ h เป็น สามเก้าหนึ่ง กิโลจูลต่อโมล แล้วก็เขียนตรงนี้ไว้เลยนะคะ นี่คือเซตหนึ่งอ่ะ ทีนี้ n ต่อ n ค่ะ n ต่อ n อันนี้เป็นหนึ่งขอโทษค่ะ บางคนคิดว่าเป็นเลขเจ็ดอ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้า สี่ หนึ่ง เราใส่ลงไปได้เลย บวกกับสามอะค่ะ ตรงนี้จะเป็น h ต่อกับ h คือ สี่ สาม หก ทีนี้เวลาเราเข้าใจอะค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ breaking bond นะคะ อ่ะ หรือว่า break ใช่ไหม เราจะต้องทำลายก่อน break bond ตัวนี้ค่ะ เป็น endothermic นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ค่าที่เราคิดออกมาได้ตรงนี้จะเป็นบวกนะคะ แล้วก็ build นะคะ bond จะเป็น exothermic ตัวนี้จะเป็น exothermic ก็จะเป็นเป็นลบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคำนวณค่ากัน เราก็จะได้ออกมาค่ะ